เวลาแบบว่าทุกคนเนี่ยเวลาเรามองลงไปเนี่ยเราจะเห็นคนถือกล้องเขาเรียกว่า ซูมเราอยู่อะไรเงี้ย เราพี่
เออก็ถือกล้องซูมอยู่ไง
ใช่
อ่ะเราก็เคยเป็นพวกคุณมาก่อนเราก็เคยซูมคนแบบศิลปินเหมือนกัน
ใช่เราก็เคย ใช่แล้วสิ่งที่แบบว่าเวลาจะถ่ายเนี่ยชัดมากเลยก็คือ
สิว moment
moment
อ่า
ของพวกเราอะไรเงี้ยโดยใช้ Samsung Galaxy ในนี้
อาจารย์ โอ้โห
โอ้โหแต่พอไหนใครใช้ Samsung Galaxy ขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้โห
นี่เราต้องขายของให้เขาอีกหรือเปล่าเนี่ย ขายดีขนาดนี้
ใคร
ก็คือวันนี้เนี่ยเรามากับกิจกรรมพิเศษครับเป็นกิจกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเลยใน
อ่ะ โลกวันนี้
อาจจะเคยเกิดเพราะว่า <laughs> เราจะมาสุ่ม
ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาใน LOL มาก่อน
ใช่เราจะมาสุ่มเขาเรียกว่าผู้โชคดีเพื่อจะไปไหน
อ่ะ
พูดไม่ชัด
ยังไงนะ
ไม่ชัด เราจะมาสุ่มผู้โชคดีครับเพื่อที่จะไปถ่ายรูปเฮ้ย โอ้ย
โอเค ในก่อนที่จะไปเริ่มต้นความพิเศษ
เราพูดเลย
เบิกอุปกรณ์ก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ยังไงสิอุ๊ยอาจารย์ ของดี
เมื่อกี้คือยังพูดไม่จบรางวัลของผู้โชคดีของเราก็คือจะถ่ายรูป1:18คุณฟังผมพูดไปเลย
ยังไงนะ
โดยเราจะทำไงอ่ะทำไงอ่ะ ทำไง
อ๋อคุณให้ผมต่อเลยใช่ไหม
พี่เกียจพูดนะคุณ
ลบหน่อย ลบหน่อย เออ เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงไหน เราก็ใกล้ชิดกันได้ ด้วย Samsung Galaxy S24 นี้นะครับ แต่ว่า คุณรู้ไหมเวลาซูมเนี่ยคุณเห็นพวกเราได้ชัดโอ้สบายแล้วเพื่อน คุณรู้ไหมเวลาซูมเนี่ยคุณเห็นพวกเราได้ชัดเจนใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมอ่ะเห็นพวกคุณไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ตอนนี้เพราะว่าไฟทั้งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจะซูมไปที่หน้าของพวกคุณนะครับ ผมขอไฟหาคนดูหน่อยได้ไหมครับ โดนแล้วไงเป็นไงล่ะเป็นคนโดนแทนอ่ะ โอเค อย่างนี้แบบอ่ะถ้าเราซูมไปหาใครคนหนึ่งเขาต้องทำอะไรที่พิเศษบ้างไหม
ไหนลองซูมไปก่อน
อ่ะ พี่ถาอยู่ไหนนะครับ
โอ้
นั่นไง อุ้ยเหมือนผมเห็น
ดูซิว่า ไหนใครใช้ Samsung Galaxy ลองชูโทรศัพท์ขึ้นมา นี่คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมคุณเห็นไหม
คุณเห็นอะไรปะล่ะผมเห็นคุณกิรตินะ
อ๋อแม่คุณนี่หว่า
อ่ะ
อ่า
ถ้าผมซูมไปผมเห็นใครใช้ไหมเนี่ย
อ่า
นี่ไงล่ะ คนนี้ ใส่เสื้อสีขาว
อ่าใช่ครับ
เราต้องมีจังหวะให้เขาหน่อยไหมเพื่อน
ดนตรีมา เฮ้ยยกน่ารักน่ารักได้ไหมฮะ ถ้ายกแล้วขอให้สวยขอให้สวยอ่า
หรือว่ายังไง
อ่า
เฮ้ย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 
โอ้โหไม่โยกให้เราเลย ผมโยกเองก็ได้ โอเค
อ่ะแต่ว่าจริงๆกติกาเราไม่ได้มีแค่นี้หรอก
ใช่